สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมแบบคลายเครียดนะ จริงๆ คือมันเป็นเกมที่ผมเคยเล่นอยู่ช่วงหนึ่งนะ แต่ว่า เออ ก็คือแบบเปิดมาแบบไม่ได้ newbie นะ เปิดมาคือเป็นตัวเทพอย่างนี้เลย จริงๆก็อยากมีครอบครัวแบบนี้นะ <laughs> จริงในชีวิตจริงนี่คือยังหาแฟนสักคนไม่ได้เลยนะครับ นกตลอดเลย อันนี้ก็เป็นเกม Speed Drifter นะครับ เป็นเกมแข่งรถที่เน้น drift นะ อันนี้ผมมีลูกแล้วอ๋อ มาอวดหน่อย มาอวดหน่อย <laughs> สัตว์เลี้ยงผมก็จะเป็นมังกรนะ อืม ก็คือได้จากซีซั่นที่แล้วนะ อันนี้ซีซั่นสิบสี่ ตอนนี้ เอยอันนี้เติมตอนซีซั่นสิบสามมั้งเมื่อสองสามเดือนที่แล้ว โอเค เวลตันแล้วอัพไม่ได้แล้ว เนาะเป็นไงมังกรเวลตันแล้วเทพบ้าล่ะ สัตว์เลี้ยงก็มีไม่เยอะนะ มีสี่ตัวครับ คือไม่ได้เติมเยอะ ไม่นึกว่าจะได้มาอัพคลิปลง ส่วนรถของผม อันนี้รถคันโปรดเลยนะ เป็นรถคลาส A นะครับ ชื่อ Devil Fire skin เป็น Cherry Blade เนาะ ก็คือเป็น skin ที่ออกรถตัวรถสีขาวแต่ไฟเป็นสีม่วงม่วงชมพูผมชอบ ส่วนอันนี้ก็อัพเต็มเลยนะครับ อะไหล่รถไม่ต้องถามเรื่องความแรง จันก็อยู่ที่ว่าใครอยู่หลังพวงมาลัยนะ โอเคจัดมาเลย ซีซั่นที่แล้วผมไต่ rank ขึ้นถึง Diamond สามนะ โอเค รีมาก็เหลือ Plat หนึ่งแล้ว แต่ rank มันก็จะโหดเหมือนเดิมนะ ฝีมือคนเล่น ไม่พูดพร่ำทำเพลง พูดมากมะเขือเปราะแล้วนะครับ จัดไปเลย โอ้ ได้ด่านนี้ด้วย ด่านนี้ผมง่ายๆนะ โอเค มาแข่งกันหกคนนี้กัน ถ้าเกิดไม่นับเราก็ห้านะ นี่แต่ละคนก็รถคลาส A กันนะทั้งนั้นนะ บางคนก็เติมตั้งแต่ซีซั่นแรกๆเลย ชุดบางชุดผมรู้ งอกแฟชั่นเยอะที่สุดก็น่าจะผมแหละ ขิงหน่อยขิงหน่อย แต่ถ้าเกิด rank สูงๆไปก็อาจจะเจอคนเติมเยอะนะ ฝั่งเราก็เอ้ยไม่ใช่ฝั่งเรา ตานี้ก็แบบ โอ้โห รถคลาส A เยอะมาก เกือบทุกคันเลยมั้งดูทรงแล้ว ก็ต้องมาดูกันนะครับว่าฝีมือใครจะเหนือกว่ากัน จริงๆรถคันนั้นนี่เท่มากเลยนะ ออกดำๆแดงๆเนี่ย โอเค เตรียมพร้อมนะครับ สาม สอง หนึ่ง กดไป โอ้ กดไม่ได้ perfect นะ กดได้กู๊ดก็ไม่เป็นไรนะ เบี่ยงซ้ายนิดนึง โอเค ข้างหน้าเป็นหักศอกขวานะครับ จริงๆ เดี๋ยวผมจะไม่พูดนะ เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดู minimap นะครับ ทางขวาตรงกลางจอหน่อยนะ โอเค แซงไปแล้วนะ อันนี้ก็จำไม่ได้แล้วนะว่าต้องใช้สูตรอะไรบ้าง ก็คือมันจะเป็นเกมขับรถ drift ที่จะมี mini mini turbo จะเป็นไฟสีฟ้าๆนี้นะครับ ก็คือหลังจาก drift เสร็จจะมี แล้วก็สะสมเกจเป็นแถบสีฟ้าๆข้างล่างนะครับ ถ้าเกิดเก็บครบก็จะได้เป็นในตัวอันใหญ่นะครับ นี่กดแล้วเราจะแบบพุ่งแรงเลย มันก็จะมีสูตรแบบกดสีฟ้าก่อนค่อยเป็นสีเหลืองนี่กดสลับไปสลับมา จำไม่ได้ โอ้ย เออ ชนอีกแล้ว โอ้ นายแซงฉันอย่างนั้นเลยวาซาบิ นี่ฉันจะใช้สูตรนี้ให้ดู ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ยังไงล่ะ สำหรับคนที่เล่นเกมนี้ได้สักพักหนึ่งนะครับ ก็จะรู้ว่าการใช้ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู หรือว่าการกดไนโตรสีเหลืองก่อนนะครับ ตามด้วยกดไอเทอร์โบเล็กสีฟ้าสองอันติดกันเนี่ยเป็นอะไรที่ทำยากนะ แต่ถ้าเกิดทำได้คือเหมือนมันจะเป็นการเร่งความเร็วสูงสุดแบบตะกี้นี้อีกนะ ก็คือนี่กดกดได้แล้ว ถ้าเกิดใครทำเป็นก็จะรู้เทคนิคกันนะ ผมก็ไม่บอกหรอกไม่ขายสูตรให้ <laughs> เออชนอีกแล้วโดยที่เกมนี้ก็คือจะเน้นแบบเหมือนปุ่มสีขวาขวาไอ้ปุ่มสีส้มๆตรงทางขวานะครับ ก็คือปุ่ม drift นะ ก็คือยิ่งเรา drift สะสมเกียรติได้เท่าไหร่ก็คือเราจะมีไนโตรแต่ก็มีข้อเสียอย่างหนึ่งนะครับ ก็คืออย่ากด drift ค้างบ่อยไม่งั้นรถเราจะช้าลงนะ ก็คือใช้ให้ถูกจังหวะอารมณ์ประมาณนั้นครับ เหมือนรถคันนี้นะของผมมันก็จะมี stat ค่าบอกอยู่ รถของผมนี่ก็คือแบบอันนี้นะครับ drift แบบสะสมไนโตรได้ง่ายมาก ก็คือเอียงแค่นี้เดียวอย่างเงี้ยเห็นไหมได้ได้เต็ม stack แล้ว ได้ไนโตรใช้แบบโอ้โห ใช้ยันชาติหน้าครับ ตานี้ก็แบบนิ่มๆกินกล้วยนะ จริงๆวาซาบิก็เล่นเก่งนะ ยอมรับเขาอยู่ ที่หนึ่ง รถแรงหรือไม่แรงไม่สำคัญ สำคัญที่ใครอยู่หลังพวงมาลัยยังไงล่ะ นี่ต้องขิงหน่อย ครั้งนี้ไม่ได้ออกแรงสักเท่าไหร่เลย <laughs> เอ้าเสียดายคันที่สามอ่ะ เข้าเส้นชัยนะ แต่ว่าเข้าหมดเวลา เพราะว่าถ้าเกิดอันดับหนึ่งใครได้เข้าก่อนก็คือมันจะนับถอยหลังสิบวิเลยนะครับ โอเค แรงก็ขึ้นแล้ว โอ้โห เพิ่มขึ้นเก้าคะแนนเลยนะ อืม โอ้ คนที่ชื่อวาซาบินี่เติมแบบพรีเมียมเลยนะ ชื่อแบบอันนี้เป็นมงกุฎด้วย กดไลค์ให้เขาหน่อย โอเค มารอบที่สองเลยนะครับ ต่อเนื่องกันยาวๆ ดูซิจะจับคู่นานหรือเปล่ามาแล้วด่านเลยนะ Holy shit Dragon Gate โอ้โห เป็นด่านที่ผมไม่ถนัดเลยนะ โอ้ อีกห้าคนนี้น่าจะยิ้มในรูตูดแน่นอน แม่งเอ้ย เป็นด่านที่ผมไม่ถนัดจริงๆนะด่านนี้ โอเค มี มีคนใช้ ใช้รถเหมือนผมเลยนะ แต่ของเขาไม่ได้ใส่ skin นะ เนี่ยคนใส่ skin มันหล่อเท่อะครับ fashionista ตลอดเลย อุ้ยแต่คนที่เขาไม่ได้ใส่ skin นี่เขาเอาตัวลูกเขามาแข่งนะ แล้วก็เลเวลเขาห้าสิบห้าเขาน่าจะแบบประสบการณ์ช่ำชองเลยนะอืม อย่าดูถูกเด็ดขาด แต่ยังไงก็หวังว่าน่าจะได้ที่หนึ่งนะครับ ถ้าได้ที่หนึ่งนี่ก็เป็นเรื่องปกติเนาะ อืม ไม่อยากจะโม้ <laughs> นี่โชว์ให้ดูหน่อยดิว่าเราเวลห้าสิบสองก็ตกเวลสูงกว่าได้นะ ห้าสิบห้า หกสิบก็มาดี อืม ขนาดไม่สำคัญ เอ้ยไม่ใช่ เลเวลไม่สำคัญนะ อืม ดูเดือดมากตานี้ผมพูดตรงๆเลย นี่เป็นตาที่ดูเดือดมากเลยนะ ถ้าเกิดจะเทียบความยากผมว่าน่าจะยากระดับที่ฉัดมงเลยนะ แต่ผมก็ไม่แน่ใจอุ้ยชิบหายแล้วพลาดแล้วโอ้โหตะกี้นี่พลาดแล้วนะครับตะกี้ทางลัดทางลัดกลายเป็นทางที่ทำให้ผมนี่เกือบได้ที่โหลแล้วนะแต่ผมก็ไม่ยอมแพ้นะครับ นี่เราต้องคาบที่หนึ่งมาให้ได้นะ รถเราอัพเต็มแม็กขนาดนี้แล้วจะยอมน้อยหน้าไม่ได้ แม้ว่าเราจะไม่ได้มีรถเทพเยอะเหมือนคนอื่นเขานะ แต่เรามั่นใจเลยนะครับว่าฝีมือผมนี่ไม่น้อยหน้าใครแน่นอน อุ้ยโอ้โหเบอร์หนึ่งอยู่อีกไกลเลยอุ้ยโอ้โอ้มาชนอีกแล้ว อุ้ยจะรถคันนี้นี่ แป๊บหนึ่งนะครับอือหือ เดี๋ยวผมขอแบบขอสักสองโค้งอ่ะน่าจะตามอีกนี่ก็ชนยังเลยอีกสองโค้งก็จะถึงเบอร์หนึ่งแล้วจะแซงที่หนึ่งได้แล้วทีนี้โถ นายนายอย่าชนดิรู้เปล่าเราเราผ่านคนอื่นไปทั่วแล้วตอนนี้ อืมรอบนี้ต้องต้องไม่ชนนะรอบนี้ต้องไม่ชน ชนมึงก็ได้ไม่ชนทางลัดหรอก เออ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ตามมานะครับเกือบตกสะพานไม่ตก เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ซ้ายอีกทีนึงหักมุม ซี ดับเบิลยู เก็บไนโต ชืบไนโตสองแล้วเตรียมจะแซงเบอร์หนึ่งแล้วนะครับแต่ไม่รู้จะทันหรือเปล่านะเขานำหน้าไปมากๆเลย คือรอบแรกนี่ผมก็พลาดเยอะมากเลยนะ เหมือนจะตกโอ้ตกอีกแล้วเหมือนจะตกฟอร์มนะครับ แต่ก่อนนี้ไม่ค่อยพลาดเยอะขนาดนี้นะจริงๆโอ้โนไม่ทันละเออที่สองก็ยังดีอ้าวสัตว์ แม่งเอ้ยที่สามอะครับ เฮ้ย นี่มันอะไรกันที่หนึ่งไม่ได้ไม่พอแต่ยังดีได้ที่สามแต่เสียดายอ่ะโอ้รถเราใส่ skin นะครับโอ้โหนี่ขึ้นแท่นเป็นรถไม่ใส่ skin อ่ะผมก็ไม่ได้อยากเหยียดนะเฮ้ยแต่อันดับสองสัตว์เลี้ยงเมืองเทพอย่างว่าเป็นหงอคงด้วย ก็ไม่เป็นไรนะ โอเคเดี๋ยวกดไลค์เขาไปนะเคารพนับถือนะฝีมือเก่ง แต่แน่นอนครับตานี้ไม่ยอมครับต้องแก้มือให้ได้นะจังหวะนี้ต้องแก้ให้ได้ จะไม่ปิดคลิปแบบหงอยๆแน่นอน โอเคมีเลือกแบนแบนแบบด้วยนะ ผมแบนนี้ไปนะง่ายไปสองดาวนี่คนเราต้องมั่นใจในฝีมือ อยากได้สีม่วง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 นั่นไง เพราะว่าระบบนี้อันนี้เป็นด่านลอสแอนเจลิสนะครับกับอีกห้าคนนะผมมั่นใจตาตานี้นี่ผมแบบ เหมือนปลาอยู่ในมหาสมุทรอะมันช่ำชองอะครับ นี่ fashionista ก็ไม่ต้องถามนะเหมือนเดิม โหโจได้เบื่อแล้วครับ <laughs> โอเคจัดมาดิ โถเอ้ย ไม่ได้นะครับโอเคอีกสองคนได้นะก็คือคนที่ได้สัญลักษณ์ผู้ถูกเลือกสองคนก็คือเวลาชนะหรือเข้า สามสามครั้งเอ้สามอันดับแรกนี่จะได้แต้มแบบโคตรเยอะนะอืมแต่ไม่เป็นไรนะเราจะเราจะทำให้ผู้ถูกเลือกนี่โดนขัดขวางเองครับ เพราะว่าด่านนี้นี่เป็นด่านที่ผมช่ำชองยังไงล่ะในเวลาโชว์เทพให้ดูแล้ว ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับสามสอง หนึ่งไป ข้างหน้าเลี้ยวขวาหน่อยนะโอเคขึ้นทางด่วนแล้วโอเคได้ทางเร่งความเร็วมาทางนี้ปุ๊บ กดไปก่อนนะครับตะกี้นี้กด ซี ดับเบิลยู ไม่ทันเดี๋ยวค่อยมางัด ก็คือดูเชิงคู่ต่อสู้ไปก่อนนะโอเคข้างหน้ามีเลี้ยวขวานะชะลอหน่อยนึงไม่ให้ตกทางนี้โอ้ยชนตูดกูโอ้ โอ้ยล่วงแล้วพลาดแล้วไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายก่อนครับ ปึ๊บอุ้ยเชี่ยนี่รถม่วงคิดว่าเท่เหรอ นี่รถกูก็ม่วงเหมือนกันม่วงแบบสวยกว่ามึงด้วย ตักหน้าไปเลยครับ ทางนี้เราต้องมั่นใจนะเพราะว่าผมนี่เป็นราชาแบบนี้นะพูดตรงๆนั่นไงเจอคนพลาดแล้วหนึ่งคนโอ้โหมึงยังจะแซงอีก คนนี้ชื่ออะไรว่า เอ็น เอส จี นะ เอ็น เอส จี คนนี้ก็ถือว่าเล่นเก่งพอสมควรเลยนะครับ แต่จะเก่งได้สักกี่น้ำเชียวผมเจ้าแห่งด่านนี้นะพูดตรงๆโอเคเลี้ยวขวา อันนี้เป็นโค้งตัว เอส นะทางซ้ายกด ซี ดับเบิลยู ตรงไปเลยครับ ผ่านไปแล้วนะครับรอบที่หนึ่งรอบที่สองต่อเลยเอาชนหัวมุมอีกไม่เป็นไรนะ โอเคกด ซี ดับเบิลยู เลยครับสูตรนี้งัดไม้ตายมาแล้ว <coughs> เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายปึ๊บชะลอชะลอนะครับไม่ให้ตก ปึ๊บกด ซี ดับเบิลยู งัดเลี้ยวขวาอีกทีเลี้ยวขวามุม ซ้าย อือหือชนโอ้โหฟอร์มตกเลยนะเนี่ย แต่ก็ยังนำที่หนึ่งอยู่นะ อืมผู้ถูกเลือกนี่ไม่เห็นวี่แววเลยนะครับจังหวะนี้ไม่เห็นใครตามมา โอเคเรื่อยๆแล้วเรื่อยๆแล้วกด ซี ดับเบิลยู ต่อเลยครับ โอ้ไม่เริ่มไม่เห็นวี่แววแล้วนะว่าไม่มีใครจะแซงผมได้แล้วโอเคในโตผมไม่ใช้แล้วเลือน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 อยากหยอกเอาไว้เก็บดอกสุดท้ายไงพุ่งไปเลย ก็ที่หนึ่งอีกแล้วนะครับอืม <laughs> ก็กดหาวไป <laughs> เอาจริงๆคือแข่งสามตาก็ได้ที่หนึ่งสองตานะอีกตาหนึ่งก็ โอ้ที่จริงน่าจะได้ที่สองนะตานั้นก็ไม่เป็นไร โอเคแล้วก็ให้เกียรติคนที่เขาเล่นด้วยนะอืม บางคนก็แรงจะหกสิบเจ็ดสิบแล้ว โอเคคะแนนแรงก็ขึ้นไปเก้านะรอบนี้ จริงๆคือผมก็เจอแต่คนเก่งๆนะเพราะว่ารหัสผมมันก็เล่นมาหลายเวลแล้วโอเคเกิดกดไลค์ได้ครับเฮ้ยเดี๋ยวนะ <laughs> ใครชื่อเหม็นกีสลิมวะเนี่ยโอเคกดถูกใจให้ด้วยชอบชอบชอบชูสามนิ้วนะจ๊ะ โอเค โอ้ยอยากมีแฟนเนาะมีแต่ในเกมถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ นี่หนูน้อยมาหาป๊าป๊าสิลูกนี่โอ้โหชีวิตที่สมบูรณ์แบบ
จัดมาดิ